สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนวันนี้คุณน้ามีนิทานจะมาอ่านให้ฟังนะคะ เรื่องกระปุกของน้องกิ๊บ ภาพทิติการใจกว้างนะคะ น้องกิ๊บเป็นเด็กร่าเริงในห้องของน้องมีกระปุกออมสินใบโต เพราะพ่อกับแม่สอนเสมอว่าให้รู้จักประหยัดอดออม ทุกๆวันพ่อจะตื่นแต่เช้าเพื่อไปทำงานส่วนกิ๊บรีบแต่งตัวไปโรงเรียนเธอเอาอาหารกลางวันที่คุณแม่ทำใส่กล่องไว้ให้ไปด้วย ช่วงพักเที่ยง น้องกิ๊บเปิดกล่องอาหารที่หอมน่ากินออกมา โอ้โห หมูนึ่งกับผัดบรอกโคลี่แล้วก็ข้าวนุ่มๆของดีมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้น ในอาหารที่แม่ทำให้มีความรักของแม่เจืออยู่ทุกคำ แม่เคยบอกน้องกิ๊บอย่างนี้เวลากินน้องกิ๊บจึงรู้สึกอร่อยเป็นพิเศษเสมอ กินเสร็จเรียบร้อยน้องกิ๊บก็เดินไปดื่มน้ำที่ตู้เย็นในโรงอาหาร เธอไม่ซื้อขนมหรอโปโป้เพื่อนสนิทของกิ๊บถามไม่หรอกฉันต้องเก็บเงินไว้หยอดกระปุกแล้วตอนนี้ฉันก็อิ่มแล้วด้วย ตกเย็นกิ๊บกับโปโป้เดินกลับบ้านด้วยกันดูสิหน้าโรงเรียนมีขนม กับของเล่นเยอะเลยโปโป้ว่าแล้วก็ตรงเข้าไปซื้อขนมถุงโต น้องกิ๊บเองก็หิวเธอซื้อนมเย็น มากล่องหนึ่งกินแค่นี้อิ่มเหรอ นี่ต้องกินเยอะๆแบบนี้โปโป้ว่า แล้วชูถุงขนมสีสดหลายใบให้ดู ขนมเยอะขนาดนี้เธอกินหมดเหรอฉันว่าน่าจะกินแค่อิ่มก็พอน้องกิ๊บบอก ฉันอยากได้ของเล่นข้างในความจริงฉันกินไม่หมดหรอกโปโป้ว่า แล้วส่งของเล่นให้เพื่อนเสียดายเงินจังนะ ที่บ้านพ่อทำของเล่นให้ฉันเล่นไม่ต้องซื้อให้เปลืองเงิน น้องกิ๊บว่า พอถึงบ้านน้องกิ๊บก็รีบเอาเงินไปหยอดกระปุกเธอเก็บเงินมานานแล้วเพื่อจะซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณแม่พรุ่งนี้ก็จะถึงวันเกิดของคุณแม่แล้วแต่ยังไม่ทันจะเอาการบ้านออกมาทำโปโป้ก็วิ่งหน้าตื่นมาที่บ้านน้องกิ๊บบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยแม่ฉันไม่สบายฉันไม่มีเงินไปหาหมอ น้องกิ๊บพลอยตกใจไปด้วยพอได้สติเธอก็วิ่งไปหยิบกระปุกออมสินของเธอออกมาน้องกิ๊บนับเงินในกระปุกแล้วส่งให้เพื่อนรัก ทำไมเธอมีเงินเยอะขนาดนี้ล่ะโปโป้ถามด้วยความประหลาดใจก็ฉันยอม ไว้ไงล่ะน้องกิ๊บว่า โปโป้รีบพาคุณแม่ไปหาหมอส่วนน้องกิ๊บก็ไปบอกกับคุณแม่หน้าเศร้าๆว่า เธอเอาเงินที่ออมไว้ซื้อของให้คุณแม่ไปให้เพื่อนพาแม่ไปหาหมอหมดแล้ว แม่บอกว่าไม่เป็นไรจ้าแม่ปลื้มใจที่หนูมีโอกาสได้ช่วยเพื่อนแล้วก็ดีใจด้วยที่หนูมีนิสัยอดออมว่าแล้วแม่กับพ่อก็เข้ามากอดน้องกิ๊บก็แล้วใครล่ะจะมีความสุขเท่าน้องกิ๊บคนนี้ นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ครูนะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ขอให้น้องๆทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ออกข้างนอกไปไหนมาไหนใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวและตัวเราเอง สวัสดีค่ะ